คำเตือน เด็กอย่ามานั่งดูคนเดียวอีดอก วิดีโอนี้สำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ไปเรียกพ่อกับแม่มึงมาดูด้วยเลยไป กูขี้เกียจรับผิดชอบ เข้าใจบ่